สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในช่วงสายๆแบบนี้ มีเรื่องราวที่จะมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเรื่องราวของ โครงการ EEC หรือชื่อเต็มๆก็คือเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก มีการประชุมกันไปเมื่อช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้นะครับแล้วก็ นายกรัฐมนตรี พอใจครับพออกพอใจมากๆนะครับถึงความสำเร็จในการที่จะดำเนินการมาตลอดแล้วก็มีการตั้งเป้าหมายกันนะครับว่าห้าปีจากนี้ไปเนี่ย จะได้น่าจะมีเงินมาลงทุนใน EEC อย่างน้อยๆก็สองล้านล้านบาทนะครับซึ่งน่าสนใจครับตรงนี้ที่มาที่ไปของความสำเร็จคืออะไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงทำมาหากินครับวันนี้เรื่องของ พื้นที่น้ำท่วมในเขตจังหวัดพิจิตรเพชรบูรณ์จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็จังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งก็จะเกี่ยวเนื่องกับบางระกำด้วยอะไรด้วย ดาวเทียมจิสด้าเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มีพื้นที่ที่มีประสบปัญหาน้ำท่วมเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น ไร่ด้วยกันนะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องปกติหรือว่าไม่ปกติหรือจะผิดปกติอะไรอย่างไรเนี่ยพูดคุยกับคุณสยามลววิโรจน์วงศ์ในฐานะโฆษกของจิสด้า แล้วก็เป็นผู้อำนวยการสำนักประยุกต์และบริหารภูมิสารสนเทศนะครับในช่วง ทำมาหากินนะครับ ส่วนวันนี้ครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมขานรับนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan สำหรับการ Reopen ธุรกิจโรงแรมแล้วก็ Supply Chain นะครับโดยกำหนดวงเงินสินเชื่อเอาไว้ รายละห้าล้านบาทนะครับสามารถใช้บสย.ค้ำประกันได้กรณีกู้เต็มวงเงินนะครับแต่ถ้าขอสินเชื่อไม่ถึงสามล้านบาทก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคารนะครับส่วนเรื่องการชำระคืนนั้นจะมีระยะเวลาในการชำระคืนนานเจ็ดปีด้วยกัน อัตราดอกเบี้ยครับจะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ สองปีแรกอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับกรณีที่จะชำระคืนสินเชื่อ เป็นเวลาสองปีขึ้นไปก็จะปลอดชำระเงินต้นนะครับส่วนปีที่สามถึงปีที่เจ็ดสามารถใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันได้เต็มวงเงินนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ เอ็ม แอล อาร์ ลบ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ต่อปีซึ่งจะหากใช้บสย.ค้ำประกัน ส่วนกรณีที่หลักทรัพย์ค้ำประกัน ไม่ถึงร้อยละสามสิบนะครับจะคิดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้า ต่อปีแล้วก็กรณีที่บสย.ค้ำประกันเต็มวงเงินอันนี้จะดอกเบี้ยจะอยู่ที่ เอ็ม แอล อาร์ ต่อไป อาร์ ต่อปีนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวได้แล้วที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะติดต่อโดยตรงที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้เช่นกันนะครับหมดเขต วันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับหรือจนกว่าจำนวนวงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้โดยตรงนะครับที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหรือจะเป็น Facebook Fanpage ก็เข้าไปที่ จี เอส บี Society ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะ มอบกระเป๋าคล้องคอสำหรับใส่ของอเนกประสงค์นะครับจาก เอส เอ็ม อี D Bank จำนวนสองรางวัลด้วยกันเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้นะครับ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความและส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับในทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับสามารถที่จะปล่อยสินเชื่อในสินเชื่อห่วงใยเพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งจะเป็นการช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้กับประชาชนได้เป็นจำนวนหนึ่งล้านคนด้วยกันนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับสามารถปล่อยสินเชื่อในโครงการสินเชื่อห่วงใยเพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งจะเป็นการช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้กับประชาชนได้เป็นจำนวนถึงหนึ่งล้านคนด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อห่วงใยเพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับ สามารถช่วยเสริมสภาพคล่องให้กับประชาชนที่ขอสินเชื่อดังกล่าวได้เป็นจำนวนเท่าไหร่ นะครับเป็นจำนวนกี่คนนะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่สิบเก้าสิงหาคมจากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณพีรยุทธ์สามารถด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ช่วงจอเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวความสำเร็จของ EEC เป็นอย่างไรบ้างนะครับตลอดตั้งแต่มีการก่อตั้งมาแล้วก็อนาคตข้างหน้าเป้าหมายจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับรัชดาครับ
สวัสดีค่ะคุณพีรพัฒน์และท่านผู้ฟังค่ะ
ครับ ครับเป็นยังไงใช้คำว่าประสบความสำเร็จจนทำให้ท่านนายกยิ้มได้ไหมฮะนี้
ยิ้มได้ค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นความตั้งใจของท่านนายก
ครับ
ตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วนะคะที่อยากให้ประเทศไทยเราเนี่ยหลุดพ้นจากคำว่าประเทศกำลังพัฒนาสักทีหนึ่ง
อ๋อ ครับ
เราคุ้นกับคำว่ากำลังกำลังมานานมากนะคะแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยคือปล่อยให้เป็นไปตาม การบริหารแบบปกติ
ฮะ
เราจะไม่มีวันหลุดจากตรงนั้นเพราะว่า
อืม
ประเทศไทยเราและอื่นๆเนี่ยติดอยู่ในกับดัก รายได้ปานกลางเพราะฉะนั้นเราจะต้องถีบตัวของเราเนี่ยให้ประชาชนเนี่ยมีรายได้ที่สูงขึ้นนะคะทีนี้มันไม่เกิดขึ้น
ครับ อืม
โดยธรรมชาติหรอกค่ะ มันต้องมีโครงการใหญ่ๆที่ทันสมัย แล้วเราก็ไม่ได้มีโครงการแบบใหญ่ๆมานานแล้วตั้งแต่ยุคเอ่อมาบตาพุดแหลมฉบังแบบนั้นนะคะ
ครับ
จึงนำมาสู่เอ่อข้อสั่งการของท่านนายกว่า เราจะต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยมีพื้นที่จำเพาะตรงนี้เป็นต้นแบบ แล้วก็ขยายไปยังภูมิภาคอื่นๆ ทีนี้ก็เลยนำมาสู่จุดเริ่มต้นของการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
อืม
เพราะว่ามันมีความพร้อมในเรื่องของเอ่อสถานที่ด้วยนะคะ ติดทะเล
ครับ
เป็นเขตอุตสาหกรรมอะไรต่างๆ ก็เลยมาสู่โครงการคำว่า EEC เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ก็นับตั้งแต่ หกหนึ่ง ถึง หกสี่ มันก็นำมาสู่การลงทุนมากมายเลยนะคะ
ฮะฮะ
ก็ตัวเลขเกิดการอนุมัติงบลงทุนสูงถึง หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท
ครับ
นะคะ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทเนี่ยก็เป็นเงินลงทุนที่มาจากทั้งของภาครัฐแล้วก็เอกชน ลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
ใหญ่ๆเลยนะคะ เช่นรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสถานสามสนามบิน
ฮะครับ
วันนี้เรามีสุวรรณภูมิมีดอนเมือง ในพื้นที่ EEC ก็จะมีสนามบินอู่ตะเภาก็เป็นอีกโครงการใหญ่อันหนึ่งนะคะ
อ่าครับ
แล้วก็ รถไฟฟ้าเชื่อมสามสนามบินตรงนี้ จะมีท่าเรือมาบตาพุด
อืม
ระยะที่สาม ท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สาม อันนี้เป็นโครงการใหญ่ แค่สี่โครงการนี้ก็งบลงทุน หกแสนห้าหมื่นสี่พัน กว่าล้านแล้วล่ะค่ะ
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้หมดแค่นั้นนะคะ
ครับครับ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
เชิญเชิญคุณรัชดาสาธยายเลยครับเราอยากฟังพอดีอืม
มันมัน มันยาวมากเลยค่ะเพราะว่าพอมันมีความเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมพิเศษเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ฮะ
แน่นอนถนนหนทางการก่อสร้างทางหลวงก็ต้องไปนะคะ
ครับ
เราจะพัฒนาท่าเทียบเรือจุกเสม็ดอีกนะคะ จะได้เป็นเชื่อมต่อกับท่าท่าเรือเฟอร์รี่นะคะ
อ๋อสัตหีบ
เป็นท่าเรืออเนกประสงค์
ฮะฮะ
ส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้ว อันที่สำคัญคือ ภาคอุตสาหกรรมเราจะไม่มีทางโตได้ถ้าคนของเรามีความพร้อม อันนี้ต้องยอมรับความจริงว่าเรายังขาดคนบุคลากรในเรื่องของเทคโนโลยีขั้นสูงอยู่นะคะ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีสถาบันพัฒนาศักยภาพทั้งด้านดิจิทัลทั้งด้านปัญญาผลิตปัญญาประดิษฐ์นะคะ
ครับ
มีศูนย์ผลิตพัฒนาบุคลากร มีศูนย์นวัตกรรมดิจิทัล
อืม
เมืองนวัตกรรมชีวภาพ และพื้นที่ตรงนี้มันเน้นอุตสาหกรรม แต่ว่าไม่ใช่อุตสาหกรรมแบบทั่วไปโรงงานผลิตเสื้อผ้าหรือปลากระป๋องไม่ใช่แบบนั้น
ครับ
ในข้างหลังค่ะมันต้องเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคต
อ๋อ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราก็เริ่ม ยานยนต์สมัยใหม่เช่นรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
แล้ววันนี้เราก็ตั้งเป้าว่าจะเป็นศูนย์กลางผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแห่งหนึ่งของโลกก็อาจจะในระดับภูมิภาคต้องติด กันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับคุณรัชดาครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อใหม่ได้ไหมฮะต่อใหม่นะฮะกำลังสนใจอยู่กับเรื่องของอุตสาหกรรมที่เอ่อเป็นเทคโนโลยีของอนาคตนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า จริงๆมันจะเรียกรถยนต์มันก็ไม่ใช่รถยนต์หมายถึงเครื่องยนต์ การผลิตรถไฟฟ้าแล้วกันนะครับรถไฟฟ้าแต่มันก็นิยามเอาง่ายๆมารถเก๋งนี่แหละ <laughs> ที่เขาใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับเพราะบางทีมันก็มีทั้ง กึ่งไฟฟ้ากึ่งเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ล้วนๆหรือว่าจะเป็นแบบไฟฟ้าล้วนๆก็มีที่เขาเรียกว่า อี วี นะครับ เราจะได้เห็นซึ่งตอนนี้ก็มีแล้วนะฮะในในประเทศไทยเราก็ออกมาวิ่งกันเยอะพอสมควรแล้วแต่ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเราพัฒนาตรงนี้ต่อไปได้เนี่ยแล้วก็ระบบการขนส่งการเชื่อมต่ออย่างที่รัชดาบอกเมื่อสักครู่ นะครับอ่ะมาแล้วนะครับคุณรัชดาครับ
ค่ะ
ครับพอดีเมื่อสักครู่ค้างเอาไว้ที่เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าฮะรถไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้ารถไฟฟ้าอ้าว
รถยนต์ไฟฟ้าค่ะ คือรถไฟฟ้าเนี่ยต้องสร้างเชื่อมต่อสามสนามบิน แต่การผลิตรถยนต์ไฟฟ้านี่เราจะต้องเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค
ฮะ
แล้วก็ติดในอันดับต้นๆของโลกให้ได้นะคะแต่ว่าที่ที่ต้องขอย้ำว่าในพื้นที่
ครับ
EEC นี้เราจะเน้นอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีแห่งอนาคตนะคะ
อืม
แล้ววันนี้ที่เพิ่มเติมต่อยอดจากแผนเดิมก็คือเราจะมุ่งสู่อุตสาหกรรมหุ่นยนต์ อุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพค่ะ
ครับ
อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ แล้วก็อุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยถ้าติดตามข่าวสารจะเห็นได้ว่านักวิจัยไทยเนี่ยพัฒนาอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือทางการแพทย์ออกมาเยอะแยะมากค่ะแล้วตรงนี้ถ้าเรามาต่อยอดในเชิงพาณิชย์หน่อยเราก็จะมีความมั่นคงทางสาธารณสุข
อืม
คือแทบอาจคือระยะยาว ความจำเป็นที่จะต้องนำเข้าอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็น้อยลง
ครับ
แล้วเราสามารถผลิตแล้วส่งออกได้ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายของของรัฐบาลนะคะ ในในเรื่องของอุตสาหกรรม แต่มากไปกว่านั้นในพื้นที่เมืองการบินเนี่ยเราก็จะพัฒนาให้เป็นจุดท่องเที่ยวที่จะมีเป็นคล้ายๆว่าเป็นเอ่อ จุดเอ่อพื้นที่ปลอด ภาษีอะค่ะ
อ๋อ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวมี entertainment complex มีแหล่งช้อปปิ้งที่ไปช็อปแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีภายใต้กรอบวงเงินที่จะมีการกำหนดให้ชัดเจนขึ้นนะคะ
ครับ อืมครับครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทำมาซึ่งถ้าคิดเป็นมูลค่าเราก็ตกเกือบเกือบจะสองล้านล้านเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ และสำหรับภาคการเกษตรก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะว่ารัฐบาลไม่ได้มองข้ามค่ะ เรามีแผนปฏิบัติการส่งเสริมภาคการเกษตรที่เน้นในเรื่องของเกษตรมูลค่าเพิ่ม
ครับ
ก็เน้นพืชสมุนไพรผลไม้ที่มีมูลค่า
อืม
การแปรรูปแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็อยู่ในแผนการพัฒนาหมดอยู่แล้วค่ะ
อืมครับดูแล้วก็ไม่น่าห่วงอะไรทีนี้ว่าแนวโน้มจากนี้ไปเนี่ยเอ่อถ้าถ้านับจากช่วงที่เราเริ่มก่อตั้งมาจนถึงบัดนี้ถ้าคิดเป็นความคืบหน้ามันตกประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับคุณรัชดา
คือบางส่วนก็ก้าวหน้าไปมากบางส่วนก็ยังค่อยเป็นค่อยไปอยู่นะคะ
บางส่วน ครับ อ๋อ
อย่างเช่นโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินเนี่ย
ห้าฮะ
คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
สองห้าหกเก้านะครับ
ก็อีกไม่นานแล้วนะคะส่วนอุตภเปาท่าอากาศยานอุตภเปาก็หกแปดค่ะ
ครับ หกแปดอันนี้คือเต็มรูปแบบตอนนี้ก็เปิดใช้การอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ส่วนท่าเรือมาบตาพุธนะคะจะก็เป็นเฟสหนึ่งเฟสสองไป
ครับ
คือต้องย้ำว่ามาบตาพุธเนี่ยท่าเรือนี้มันมีอยู่แล้ว แต่เราจะขยายให้เป็นระยะสาม
อ่า
และภายใต้ระยะที่สามพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นช่วงๆอีก อย่างหกแปดก็ในเฟสที่หนึ่งก็จะคาดว่าพร้อมให้ดำเนินการนะคะแล้วก็เต็มรูปแบบก็สองห้าเจ็ดห้าค่ะ
ครับ โอ้สองห้าเจ็ดห้า
แล้วก็ท่าเรือแหลมฉบัง ระยะสามนะคะ เฟสที่หนึ่งก็คิดว่าหกแปดเช่นเดียวกัน เจ็ดสองก็จะเป็นแบบเต็มรูปแบบค่ะ
อืม ครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยทั้งโครงการจะหมดก็จบประมาณปีสองห้าเจ็ดสองไหมฮะประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
เราจะได้เห็นแน่ๆนะครับเอาละแล้วจากนี้ไปเนี่ยปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสักห้าปีจากนี้ไปเราตั้งเป้าหมายไว้ยังไงครับคุณรัชดาฮะ
ในเป้าหมายสุดท้ายนะคะ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เราจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว จริงๆอ่ะแผนเดิมคือ
อืม
เจ็ดสิบแต่ด้วยสถานการณ์โควิดการลงทุนอะไรต่างๆมันน้อยปัญหาเรื่องแรงงานมันก็หยุดชะงักไปค่ะเพราะฉะนั้นในปี
เจ็ด โควิดใช่ไหมฮะอืม ครับ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยเราน่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับ มาอยากให้คุณรัชดาบรรยายนิดหนึ่งว่าถ้าถึงจุดนั้นปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรเกิดขึ้นกับประเทศไทยเราฮะ
คือนอกจากมันจะเป็นผลของการก่อสร้างต่างๆ เรื่องของการลงทุนการถ่ายโอนเทคโนโลยีใหม่ๆที่มาอยู่ในประเทศไทยนะคะ
ฮะฮะ
แล้วก็ภาคการเกษตรเราก็จะไม่ได้อยู่ที่การผลิตปลูกผลไม้แล้วก็ส่งออกอย่างเดียวมันก็จะมีการแปรรูป
ครับ
แต่ถ้าจะให้เห็นเป็นตัวเลขชัดๆนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยเราจะทำทำให้ประชากรเนี่ยมีรายได้อย่างน้อย
ครับ
สามแสนห้าหมื่น บาทต่อคนต่อปีค่ะ
เฉลี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืมครับก็พ้นเส้นขีดความยากจนแล้วสิครับเนี่ย
พ้นแล้วค่ะ เพราะว่า
พ้นเยอะเลยนะฮะ
บอกค่ะ เราจะต้องเป็นประเทศพัฒนา เพราะฉะนั้นเขาตัดสินในหลายมิติแต่ว่าเรื่องของรายได้ประชาชนนั้นก็เป็นตัวตัดสินสำคัญ
อ๋อ ครับ อืมครับ
และต้องย้ำกับท่านผู้ฟังอะนะคะ ว่าถ้าเราไม่ทำโครงการใหญ่เลยมันก็จะเป็นรายได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้ค่ะ
อืม
ก็ต้องพึ่งการท่องเที่ยวส่งออก แต่ประเทศเพื่อนบ้านเขาก็มีโครงการใหญ่ๆ มีการพัฒนา
ครับ
เราพัฒนานิดเดียว แต่ถ้าเขาก้าวไปเร็วกว่าเราก็เท่ากับเราถอยหลัง เราก็สู้เขาไม่ได้
ฮะ
จึงจำเป็นที่จะต้องมีโครงการอย่าง EEC เกิดขึ้น แต่ไม่ใช่แค่ภาคตะวันออก
อืม
ระยองชลบุรีฉะเชิงเทราแค่นั้นนะคะ
ครับ
รัฐบาลเนี่ยมีแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษในทุกๆพื้นที่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีสเกลที่ใหญ่เท่า EEC
อืม
และในรายละเอียดการพัฒนามันจะต้องปรับให้สอดคล้องกับทรัพยากรความพร้อมของในพื้นที่ค่ะ
ครับ ครับยกตัวอย่างสักที่ได้ไหมฮะอย่างแถบอีสานรู้สึกจะมีใช่ไหมคุณรัชดา
อะไรนะคะ
แถบอีสานที่เราจะทำเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะฮะ
มีหลายที่เลยค่ะ อย่างทางภาคเหนือก็จะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะภาคใต้ก็จะเป็นเรื่องของการเกษตรอีสานก็มีค่ะ
ภาคเหนือ อ่าฮะ อ๋อครับซึ่งแต่ละพื้นที่เขาจะมีความแตกต่างในบริบทต่างๆแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นมันจะให้เหมือนกันหมดอย่างที่คุณรัชดาบอกเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ
มันก็ไม่ได้ค่ะและและที่สำคัญ
อืมมันไม่เหมาะสมอืม
ไปกว่านั้นนะคะ มันต้องมาจากความพร้อมและการยอมรับของคนในพื้นที่ด้วยอะค่ะ
ฮะ ครับ
รัฐบาลเอาโครงการเอาเงินไปลง แต่ถ้าคนในพื้นที่ปฏิเสธ
เขาไม่เอา
มันก็ไม่ มันก็เดินหน้าไม่ได้ มันก็หลายๆโครงการที่ที่ผ่านครม.แล้วแต่ว่ายังมีพี่น้องบางกลุ่มที่รู้สึกยังมีความกังวลอยู่
ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็อยากให้ศึกษาบางอย่างเพิ่มเติม อันนี้รัฐบาลก็ก็รับฟังอะค่ะ แต่ว่าก็ก็ต้องเข้าใจว่าบางเรื่องมันไม่สามารถเป็นไปตามเป้าหมายที่อยากจะเกิดขึ้น
อืม
หากว่ามันยังมีเอ่อความเอ่อไม่ยอมรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนในพื้นที่อะค่ะ
ครับเอาละเพราะฉะนั้นถ้าผมแยกอย่างนี้ว่าภาคเอกชนที่เขามาลงทุนนะครับกับภาครัฐบาลที่ต้อง support แล้วก็ภาคประชาชนสามส่วนนี้มันจะมีความสัมพันธ์กันยังไงในการทำโครงการนี้ฮะ
ถูกต้องเออแน่นอนเลยนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยในฐานะเป็นผู้บริหารประเทศดูแลพี่น้องประชาชนแล้วเรามองทุกอย่างในภาพกว้างเราก็จะยกร่างแผนขึ้นมาแล้วก็นำไปสู่การรับฟังความคิดเห็นของประชาชนไปดูศักยภาพของเอ่อคนในพื้นที่ดูเรื่องของความพร้อมในทรัพยากรนะคะแต่เงินที่จะใส่ลงไปในการพัฒนาตรงนั้นน่ะถ้าพึ่งแต่ภาครัฐอย่างเดียวเนี่ยเงินมันไม่พอหรอกค่ะเพราะว่า
ครับ ครับ ไม่พออืม
ถามว่าสามล้านล้านบาทงบประมาณแผ่นดินในช่วงสองปีหลังเนี่ยมันหมดไปกับค่าเงินเดือนเอ่อเงินเดือนประจำนะค่าสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี่เราก็ต้องดูแลเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เหลือเฟืออย่างที่คนเอามาวิจารณ์กันหรอกค่ะ
ฮะ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมีโครงการลงทุนใหญ่ๆเนี่ยเมื่อมันเป็นโครงการที่ดีเป็นประโยชน์แล้วชาวบ้านยอมรับ
ครับ
เงินจะมาจากไหนก็จะมาจากนักลงทุนอาจจะต่างชาติบ้างในประเทศบ้างล่ะค่ะ
ฮะ ครับทีนี้พอลงทุนเสร็จปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องเกิดผลผลิตขึ้นมาแล้วมันจะมีระบบในการหมุนเวียนผลผลิตหรือว่าเงินทองตรงนี้ยังไงฮะในระบบสังคมเนี่ยฮะ
เบื้องต้นนะคะแน่นอนว่าพอมันมีการลงทุนการจ้างงานมันต้องต้องใช้
มันจะเกิดใช่
คนในพื้นที่เกิดก่อนแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะจ้างงานเพื่อมาเป็น บุคลากรในโรงงานหรือในออฟฟิศนั้นๆมันก็จะเกิดการค้าขายโชห่วยร้านอาหาร
ฮะ อ๋อมันจะตามมานะครับ
ชีวิตอื่นๆการดำเนินชีวิตอื่นๆมันก็จะเศรษฐกิจก็จะโตขึ้นตามมาค่ะ
ครับ
ทีนี้มาในส่วนของบริษัทเมื่อลงทุนแล้วให้บริการแล้วขายของแล้วมันก็จะมีรายได้ รายได้ตรงนั้นก็ต้องนำมาสู่การเสียภาษีให้ภาครัฐ
อ่าครับ
รัฐบาลก็มีรายได้และเอาเงินตรงนั้นล่ะค่ะมาพัฒนาประเทศต่อไป
อืมมันก็จะหมุนเวียนมาทางนี้แสดงว่าภาคประชาชนเองโดยเฉพาะน้องๆเอ่อที่อยู่ระหว่างการศึกษาเนี่ยก็ควรจะมีทิศทางไปในอนาคตที่มีความชัดเจนมากขึ้นไหมฮะให้สอดคล้องกันตรงนี้คุณรัชดา
ถูกต้องค่ะปัญหาที่น่ากลัวที่สุดและทำให้นักลงทุนต่างชาติเขาค่อนข้างกังวลก็คือ เราจะมีทรัพยากรบุคคลเพียงพอต่อความต้องการของเขาหรือเปล่า
อ๋อ
หลายตำแหน่งงานคนไทยก็ไม่อยากทำนะคะเราก็ต้องใช้แรงงานต่างชาติเข้ามา
ครับ ครับ
บางตำแหน่งงานคนไทยเด็กๆก็ไม่ค่อยอยากจะเรียน <laughs> วันนี้สิ่งที่ขาดมากก็คือสายช่างนะคะไม่ต้องจบปริญญาตรีหรอกค่ะช่างในระดับวิชาอันนี้ต้องการเยอะมากค่ะ
ฮะ ปวชปวสเนี่ยนะฮะ ครับ
แล้วก็ต้องมันต้องเป็นช่างสมัยใหม่ด้วยอย่างเช่นเราจะ
ฮะฮะ
ทำรถรถยนต์ไฟฟ้าแบบนี้วิธีการซ่อมเครื่องยนต์มันก็ไม่เหมือนเครื่องยนต์แบบเผาไหม้อย่างแบบทุกวันนี้มันก็มันก็ต้องมีความ
อ่าอ่ามันมันจะเปลี่ยนไปแล้วใช่
advance ขึ้น
ครับ
เราต้องการช่างเราต้องการวิศวกรเราต้องการเอ่อ เขาเรียกว่านักวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ Data Scientist เรียนสายวิทย์อย่างเงี้ยจะจะเป็นประโยชน์มากค่ะ
ครับ อืมครับจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมพร้อมกันไปแต่เอาละนะถึงเวลานั้นปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็อีกประมาณเจ็ดปีนะฮะ
ค่ะ
น่าจะทันเป็นไปตามนั้นนะครับ สองจุดสอง ล้านที่จะเป็นเงินลงทุนในอนาคตข้างหน้ามาแน่ใช่ไหมครับรัชดา
มาแน่ค่ะวันนี้ก็มี นักลงทุนต่างชาติเนี่ยยื่นเอกสารขอรับการสนับสนุนการลงทุนจาก บี โอ ไอ
ครับ
เกินเป้านะคะเพียงแต่ว่าเราเรายังไม่สามารถสรุปได้ว่าพอเขามาขอรับการสนับสนุนการลงทุนแล้วสุดท้ายเขาจะมาจริงๆหรือเปล่าอันนี้แต่ว่าแน่นอนแหละการที่เขา
อ๋อ ครับ
ขอการสนับสนุนมาถึงขั้นนี้เนี่ยมันก็เป็นเครื่องยืนยันได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาอยากจะมาที่เหลือก็รอในความพร้อมในเรื่องต่างๆค่ะนั้นเราก็ต้องมาช่วยกันทำทั้งบรรยากาศทางการเมืองให้มันมีความมั่นคงมีความมั่นใจแล้วก็คนในประเทศบุคลากรเยาวชนเนี่ยมีความพร้อมที่จะไปทำงานในตำแหน่งต่างๆตามที่เขาต้องการค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณรัชดาครับขอบพระคุณครับ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณรัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณผู้ฟังครับก็อธิบายภาพรวมของ EEC ความคืบหน้าความสำเร็จในเงินลงทุนซึ่งแน่นอนนะครับลงทุนกันขนาดนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีผล งอกเงยออกมาในอนาคตข้างหน้านะเพราะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมไว้หน่อยสำหรับคนที่กำลังอยู่ในวัยแรงงานนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงทำมาหากินนะครับวันนี้ เรื่องของ พื้นที่น้ำท่วมที่ดาวเทียมของจิสด้านะครับหรือว่า สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนเขา ไปจับภาพมาได้เนี่ยปรากฏว่ามีประมาณ เจ็ดหมื่น ไร่ด้วยกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะครอบคลุมพื้นที่จังหวัดพิจิตรจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็จังหวัดสุโขทัยนะครับน้ำก็จะมาจากเขานี่แหละเพราะฉะนั้นมันจะ เอ่อเป็นเป็นผลเสียผลร้ายผลดีหรือไม่อย่างไรอะไรยังไงเป็นธรรมชาติหรือเปล่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวคุยกับคุณสยามลววิโรจน์วงศ์ ในฐานะโฆษกของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือว่าจิสด้านะครับและก็เป็นผู้อำนวยการสำนักประยุกต์และบริหารภูมิสารสนเทศด้วยนะครับเดี๋ยวคุยกันในช่วงทำมาหากินครับส่วนคำถามวันนี้นะครับเราถามท่านผู้ฟังว่า สินเชื่อห่วงใยเพื่อสู้ภัยโควิดของธนาคารออมสินนะครับสามารถช่วยเสริมสภาพคล่องให้กับประชาชนได้โดยมีผู้ที่ได้รับประโยชน์ตรงนี้เนี่ยจำนวนกี่คนนะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ